คนที่ข้ามเขาเอเวอเรสต์ยอดเอเวอเรสต์มากี่ครั้งกี่ครั้งสู้ผมไม่ได้ ผมข้ามยอดเขาที่สูงที่สุดคือเขาว่า เขาว่าอย่าทำนะ เขาว่าไม่ดีนะ เขาว่าอย่างนั้นอย่างนี้เขาว่า
แล้วเขาคือใคร
เขาก็คือ she he เราหลงอยู่กับเขาว่ากับ she กับผู้หญิงว่ากับผู้ชายว่า
สวัสดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องป้องปาย มาพบมาพ้อกับบ่าวน้อยอินดี้หรือเอิ้นในอีกนามหนึ่งว่าประธานน้อยดวงดีเนาะ ซึ่งเฮ็ดสวนเกษตรผสมผสานคนยุคใหม่หัวใจพอเพียงเนาะ มาพบมาพ้อกันทักทายสบายดีปีใหม่ฟ้าใหม่เนาะบรรยากาศช่วงนี้ก็ลมๆเนาะในเดือนหนึ่งวันที่4แล้วมื้อนี้ บ่าวน้อยก็ได้ของขวัญนะ ซึ่งเป็นนางแสนดี หรือเอิ้นเป็นภาษาอังกฤษว่านางแสนดี <laughs> ชื่อเก่าเพิ่นก็ นางเขายาวเนาะ ชื่อเก่าเป็นนางเขายาวบ่าวน้อย จะมารีวิวให้เบิ่งเนาะ จะมาเว้า มาแบ่งปันความรู้เนาะในการเลี้ยงงัว คอกก็หากันแล้วมื้อนี้ รีวิวคอกไปนำเลย นี่บรรยากาศหลังเฮือนบ่าวน้อยเนาะ เฟืองก็ซื้อมาใหม่ๆ จะมารีวิวนางแสนดีให้เบิ่ง ได้มาวันที่1เดือน1ของปี2023ราคาเพิ่นก็บ่ได้เบาเนาะแต่งัวตัวนี้เสื่อมเนาะ หู้ดี ผู้ใดซูนก็ได้บายก็ได้ บ่น้อยได้มาราคา3ล้าน23ล้าน 23ล้านเนาะเพิ่นลดให้คร่าวๆก็22ล้าน5แสนค่าน้ำมันอีกค่าขนส่งก็ตีๆไปก็23ล้านเนาะ แล้วก็เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ก็เบิดไป25ล้านแหละซื้อเฟือง แล้วก็เฮ็ดคอกเฮ็ดคอกนี่0กีบเนาะ0กีบ0บาท คอก ความกว้าง5คูณ5เมตร สี่แจสากเนาะ5คูณ5ไม้ไผ่เฮาตัดเอาในสวนเนาะ ตัดเอาในสวนบ่น้อยเองไม้ไผ่ใส่ไป7ลำถ้าตีเป็นราคาก็ลำละ10,000 7ลำก็70ผ้า5คูณ5ไหลเมตร40เนาะว่าคร่าวๆนี่บ่น้อยก็บ่รู้ราคาได้ ผ้ายางเก่าในเฮือน บ่นักก็พอดีบังเอิญเลยไฟใหม่แล้วก็ ทำแทกมาเลยนะ <laughs> พอดีกับต้นกล้วยเนาะ ต้นกล้วยขึ้นไปไฟไหม้ อันนี้ก็ถ้าตีเป็นแมตร 40 ก็เป็น 200,000 เนาะ 200,000 บวก 270,000 จะมาแพงตัวนี้ อันนี้ซื้อเอาเนาะ กับคุยนี่ราคา 400,000 ถ้าตีเป็นเงินไทยกับ 800 บาท อันนี้บ่าวน้อยก็บ่ฮู้ว่ามันถูกหรือแพง แต่ถามหลายบ่อนก็ราคาประมาณนี้ 400,000 420,000 ตัดเอง ตัดเองเฮ็ดเอง เสากะเอาในสวน เสาตีเป็นราคา 10,000 รวมเป็น 270,000 270,000 280,000 290,000 อะไร 300,000 ละบวกนี่เป็น 700,000 กับพุย 400,000 700,000 กีบเนาะ ในงบประมาณ แต่ว่าเนื่องจากว่าเฮาเอาพัสดุหรือว่าอุปกรณ์ในบ้านในเฮือนเอง มีเลื่อยมีคอนตีหยังเฮ็ดเอง แล้วก็ได้อ้ายผู้หนึ่งมาซอยเนาะ บัดนี้มารีวิวนางแสนดีก่อน สาย <laughs> แสนดี แสนดี <laughs> ลาวๆเขาก็เอิ้นแสนดีเนาะ นางแสนดี อันนี้คือนางแสนดี จะเป็นงัวผสมเนาะ เป็นงัวผสมพันธุ์กระทบ เขาเอิ้นกระทบ งัวกระทบเนาะ งัวกระทบคือเป็นงัวบราซิลผสมกับบรามันเนาะ จะได้หูบราซิล หูบราซิลจะยาวๆถึงปาก แต่บรามันจะเป็นตัวหนาเนาะ นะ <laughs> มา มา <laughs> เกลือเพิ่นก่อนเนาะ ให้เพิ่นอยู่ก่อน อาหารที่เพิ่นมักตามที่เอามา 4 มื้อนี่จะเป็นฮำเนาะ ฮำผสมใส่กากน้ำตาล แล้วก็ผสมน้ำ จะดูดกินเลย ใจเย็น ก่อน มักแฮงเนาะ จวบ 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 ต้นกล้วยก็กินเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้บ่าวน้อยก็เฮ็ดสดๆใหม่ๆเลย บ่อนเกลือเพิ่น แต่น้ำบ่าวน้อยก็ยังใส่ถังอยู่ จะหาถังใหญ่กว่านี้เนาะ ถังน้อยนี่มันอยากล่ม เดี๋ยวเบิ่งบ่อนเกลือเพิ่นซะก่อนเนาะ บ่อนเกลืออาหารเพิ่น บ่อนให้อาหารเพิ่นนี่ อันนี้บ่าวน้อยจะบ่ตอกยึดใส่เสาเนาะ เผื่อมีขี้เหงื่อหรือว่ามีน้ำ เฮาก็จะปิ้นเทออก เทออกถอกออกเลย บาดนี้อาหารหยาบก็คือเฟืองเนาะ เฟืองหรือว่าฟาง อันนี้บ่าวน้อยซื้อมาก้อน ก้อน 25,000 20,000 เนาะ พอดีมีเพิ่นแบ่งมาให้ ทางฟาร์ม BM แบ่งให้ บางบ่อนเขาเจ้าก็จะขาย 30,000 กีบ หรือว่าตกเป็นเงินบาท 20,000 ก็จะ 40 บาทเนาะพี่น้อง ทางฝั่งไทยเพิ่นก็จะถืกอยู่ประมาณ 10 กว่าบาท 18 บาท 25 บาท ประมาณนี้เนาะ ระหว่าง 18 หา 25 ตามที่ถามอ้ายน้องเพิ่นทางฝั่งนั้น นี่บ่าวน้อยจะให้เพิ่นเคี้ยวเอื้องช่วงค่ำ ช่วงแลงๆ คอกนี้จะให้เพิ่นอยู่เนาะ แล้วก็ยามตอนบ่ายตอนเที่ยงเฮาก็จะปล่อยออกให้มันเลาะในสวนนี่แหละ แต่บ่าวน้อยก็สิมีงัว งัวกระโดกเนาะ งัวลาด งัวบ้านเฮาแหละ ประมาณ 7-8 โต จะเลี้ยงอยู่ในพุ้น อันนี้ก็จะแยกคอก เพราะว่าเพิ่นถือท้องอยู่เนาะ แล้วก็เป็นงัวที่ใหญ่ เป็นพันธุ์ผสมเนาะ หลังจากเอาเฟืองใส่ อันนี้ก็คือกากน้ำตาลเนาะ ตัวนี้ผสมน้ำแล้ว จะสีดให้มัน ให้เพิ่นหอม เพิ่นหอมเพิ่นจะกิน เอาเข้ามาเบิ่งเพิ่นเนาะ นางแซนดี้ อายุบ่าวน้อยก็บ่ฮู้เพิ่นชัดเจนเนาะ เพราะเพิ่นเฮ็ดใบหลอดเสีย ของเพิ่นว่า ฮับต่อมาเนาะ จากสองเจ้า เจ้าของเพิ่นขายให้นายฮ้อย นายฮ้อยก็มาขายให้บ่าวน้อย บ่าวน้อยเห็นราคามันก็โอเคอยู่ แล้วก็เพิ่นฮับประกันท้องให้ เพิ่นเคยตรวจแล้ว ลักษณะการสังเกตเนาะ งัวท้องตามที่ได้ศึกษามา บ่าวน้อยก็เลี้ยงงัวใหม่ บ่มีเวลาแหน่ก็บ่ได้ถือว่าสอนเนาะ เว้าสู่กันฟัง ลักษณะก็คือผิวจะเรียบงามเงางาม ถ้างัวท้อง และท้องจะออกมาในนี้ จะออกมาด้านข้างเนาะ นี่ แต่ถ้างัวตุ้ยเฮาก็สังเกตยาก สังเกตถ้าเฮาเลี้ยงงัว งัวเฮาจ่อยๆ แต่ภายในเดือนหนึ่ง 2 เดือน ถ้ามันท้องมันจะอ้วนขึ้นทันที แล้วก็เบิ่งออก แล้วก็มาเบิ่งจิ๋มเพิ่นเนาะ จิ๋มบัด อันนี้จะเป็นเครื่องดำเนาะ เพิ่นจะเฮ็ดหางแนวนี้เนาะ อันนี้บ่าวน้อยสังเกตง่าย หางเพิ่นจะบ่ปิดตรงแนวนี้ เพิ่นจะมักแนวนี้ส่วนหลาย แล้วก็จิ๋มเพิ่นจะหดเข้าเนาะ จะมีลักษณะหดบ่บาน ນີ້ເພິ່ນວ່າທ້ອງເດືອນທີ 4 ແລ້ວເນາະ ປະສົມພັນທຽມ. ພໍ່ເພິ່ນຈະເປັນວີໂກ້ 2 ລ້ານ ພໍ່ຂອງໂຕໃນທ້ອງ ປະສົມແຍກເພດເປັນເພດແມ່ເນາະ. ງົວເຮົາເຊື່ອມແຮງ ຈະບໍ່ມີເຫັບມີຫຍັງເລີຍເນາະ ເຮົາຈະເກັບອອກ. ບ່າວນ້ອຍມາສີ່ມື້ ກະຈະເບິ່ງ ຈະເກັບອອກເນາະ. ນີ້ນົມເພິ່ນກຳລັງສ້າງນ້ຳນົມເນາະ ໄລຍະນີ້. ມາສັງເກດເນາະ ຕາມບ່າວນ້ອຍຄາດເດົາ ອາຍຸປະມານ 6 ປີພີ່ນ້ອງ ແຕ່ວ່າເປັນພັນບຣາຊິນເນາະ ຈະມີເຂົາຍາວ ເຂົາໃຫຍ່ໆ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ໃຫຍ່ກວ່າແຂນບ່າວນ້ອຍ. ສັງເກດງົວເກີດລູກ ວິທີສັງເກດຄື ເວລາເພິ່ນທ້ອງແລ້ວເພິ່ນອັນນະ ຈະຂາດແຄວຊຽມຫຼືອີ່ຫຍັງເນາະ ເອົາໄປສ້າງລູກ ສ້າງກະດູກ ສ້າງຫຍັງໃຫ້ລູກ ສ້າງເນື້ອສ້າງຫຍັງ ແລ້ວກະເຂົາເພິ່ນຈະກັນເຂົ້າ ເວລາເກີດນີ້ ສັງເກດຕົວນີ້ ຈະກັນເປັນຂໍ້ເນາະ ກໍຄືເພິ່ນໄດ້ລູກໜຶ່ງນີ້ ແລ້ວກໍລູກສອງຕົວນີ້ ລູກທີສາມໜ້າຈະໃນທ້ອງເນາະ ອັນນີ້ບ່າວນ້ອຍສັນນິຖານ. ແລ້ວກໍວິທີເບິ່ງແຂ້ວເນາະ ແຂ້ວຫ່າງແຂ້ວຫຍັງ ອັນນີ້ກໍຖືວ່າເວົ້າສູ່ກັນຟັງເນາະ. ເນາະ ພຽງຄໍບ່າວນ້ອຍ ບ່າວນ້ອຍແມັດ 60 ອັນນີ້ປະມານ ໂອ້ ສູງເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ປະມານ 40 49 48 ຈາກ 50 ພຸ້ນແຫຼະ. ລວງຍາວ ລວງຍາວກໍເກືອບ 2 ແມັດພຸ້ນພີ່ນ້ອງ. ຖ້າກ້ອງມັນສັ່ນໄປສັ່ນມາກໍຕ້ອງຂໍໂທດຂໍອະໄພນະພີ່ນ້ອງເນາະ. ອັນນີ້ມາເບິ່ງ ມາຣີວິວໃຫ້ເບິ່ງ ຫຼັງຈາກບ່າວນ້ອຍເຮັດຄອກແລ້ວ ຄອກກໍບໍ່ໄດ້ຕຽມຫຍັງຫຼາຍ ໄມ້ໄຜ່ຕັດເອົາໃນສວນ ແລ້ວກໍຜ້າຢາງນີ້ກໍຫາຜ້າເກົ່າເນາະ ເປັນຮູເປັນຫຍັງແດ່ ດຽວລະດູຝົນຈຶ່ງປັບປ່ຽນ. ອັນນີ້ເປັນຄອກຊົ່ວຄາວເນາະ ບ່າວນ້ອຍເຮັດຟາມຢູ່ ຟາມບ່າວນ້ອຍຢູ່ນາເກົ່າເນາະ ເຮັດ 4 ເຮັກຕາ ກຳລັງປັບດິນປັບຫຍັງ ແລ້ວກໍຊິປູກຫຍ້າຕຽມເພິ່ນເຮັດຄອກ ປະມານເດືອນ 3 ເດືອນ 4 ບ່າວນ້ອຍຈະຈົກໜອງ ແລ້ວກໍປັບດິນເນາະ ເຮັດລະບົບນ້ຳ. ອັນນີ້ຝາກກົດໄລ ກົດແຊ ກົດຕິดตามນາງແຊນດີ້ເພິ່ນເດ້ເນາະ ແຊນດີ້ເພິ່ນເດ້ເນາະ <laughs> ແຊນດີ້ ແຊນດີ້ກໍໄດ້ບໍ່ເນາະ ເອີ້ນສອງຊື່ນີ້ລະແມ່. ຕິດຕາມເພິ່ນວ່າຊິຄົບກຳນົດຄອດປະມານເດືອນ 5 ພີ່ນ້ອງ 9 ເດືອນກວ່າ 9 ເດືອນເຄິ່ງເນາະ ຕົກຖືກເດືອນ 5.
ว่าเพิ่นสิคลอดออกมาเป็นตัวแม่ตามที่ทางเพิ่นผสมพันธุ์เทียมแยกเพศหรือบ่นะ บ่าวน้อยก็บ่มีประสบการณ์ทางด้านการเลี้ยงงัวใหญ่ งัวน้อยบ่าวน้อยก็บ่ได้เลี้ยงดอก ซื้อแล้วก็พ่อแม่เลี้ยง อันนี้เฮาก็ศึกษา ดีแต่ว่ามีทาง YouTube เนาะ ได้เบิ่งวิธีการเลี้ยง กะช่วงงัวแม่เนาะ สำหรับท่านใดอยากซื้อมือใหม่เนาะ ถ้าว่าเฮามักใจมัก เฮามักด้านเกษตร เฮาซื้อ แล้วเฮาก็ต้องศึกษาเบิ่ง งัวใหญ่ๆแบบนี้ ส่วนใหญ่เพิ่นจะให้ซื้อมีลูกในท้อง หรือว่ามีลูกติดมา เพื่อกันบ่ให้เฮาเจองัวที่ว่าเป็นหมันเนาะ งัวหมันจะมีสองลักษณะ คือหมันแต่กำเนิด แล้วกะหมันตอนใหญ่ หมันแต่กำเนิดคืออาจจะเป็นเกิดมาแล้วกะเป็นหมันเนาะ หรือว่าเพิ่นเลี้ยงได้ลูกสองลูกหนึ่งแล้วกะเป็นหมันก็มีเนาะ นี่ต้องศึกษา เฮาซื้อมา ราคางัวเลี้ยงงัวงาม แล้วไปขายงัวเนื้อ มันจะตกทันทีเนาะ เฮาจะลุบ สรุปคร่าวๆเนาะ บ่าวน้อย ปีนี้ก็ถือว่าฮับโชคใหญ่เนาะ ใช้เงินไป เงินเก็บไปหลายเติบ ถือว่าเบิดบัญชีเลย สำหรับงัวก็ 23 ล้าน แล้วก็เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เนาะ แต่รวมคอกเพิ่นนี่ก็ตกล้านหนึ่งแล้ว แล้วก็ซื้อนั่นซื้อนี่มาใส่ ตกประมาณ 25 ล้านแหละเนาะปีนี้ ถือว่าสำหรับวัยคนอย่างเฮาเนาะ บ่มีพ่อแม่ บ่มีเงินก้อนใหญ่ให้ เฮาเฮ็ดเวียกที่ว่าค่าครองชีพลาวก็ค่อนข้างต่ำเนาะ เงินเดือน 2 ล้าน 3 ล้านแบบนี้ ถ้าว่า 2 ล้านนี่ก็หาปีหนึ่ง ปีหนึ่ง 12 เดือนเนาะ ก็ตก 24 ล้าน ถ้าบ่กินหยังเลย <laughs> เฮ็ดบ่ได้ดอกเนาะ อย่างน้อยก็มีเหลือเก็บก็ถือว่าดีเติบแหละ เนาะ บ่าวน้อยก็มีประมาณนี้ เสียงลมอาจจะแทรกแซงเข้ามา สำหรับท่านใดเข้าฮับชมฮับฟังก็ขอขอบคุณขอบใจหลายๆ ทักทายสบายดี คอมเมนต์ถามไถ่กันได้เนาะ มีหยังอยากเสนอแนะ หรือว่าให้ความคิดเห็นบ่าวน้อยก็สามารถคอมเมนต์ได้ ก็ขอขอบคุณขอบใจเป็นอย่างสูงเนาะ เพราะว่ามือใหม่หัดเลี้ยง นางแสนดีเพิ่นก็กินแซ่บ กินแซ่บกินนัว กินดีๆเด้ นี่ ต้นกล้วยถ้าเฮาสับหมุ่นกว่านี้เพิ่นจะกินเบิดเลย นี่มันกินเบิดสามซามละมื้อนี้ ตอนกลางเว็นเฮาก็จะเอาออกมามัดไว้ในนี่เนาะ อันนี้อาจจะพอดีได้เมี้ยน ได้แปลง ได้ฮุบจูด <laughs> หลังบ้านมันหกแฮงเนาะ มันจะเลี้ยงเป็ดแต่เลี้ยงไก่เท่านี้ สวนในจะเป็นสวนหวาย แล้วก็เลี้ยงงัว เดี๋ยวบ่าวน้อยมีโอกาสจะรีวิวให้เบิ่ง ສຳລັບການເຮັດຄອກກະຈົບພຽງເທົ່ານີ້ ອາດຈະມາຕໍ່ເຕີມຊ່ວງລະດູຝົນ ແລະຫຼັງຈາກໄດ້ລູກກໍຈະເອົາໄປຟາມເນາະ. ຄອກນີ້ບ່າວນ້ອຍເຮັດໄລຍະ 3 ມື້ 2 ມື້ເຮັດຜູ້ດຽວເນາະ ແລ້ວກໍອີກມື້ໜຶ່ງມີອ້າຍມາຍົກເສົາຊ່ອຍ. ເຮັດ 3 ມື້ກໍບໍ່ໄດ້ເຕັມມື້ເນາະ ເຮັດປະມານ 1 ໂມງຫາ 5 ໂມງແລງ ນີ້ກໍຊິກັບບໍລິສັດ ກັບໂຮງງານເນາະ. ບ່າວນ້ອຍເຮັດວຽກກາງຄືນ ກາງຄືນ 7 ໂມງແລງ ເລີກ 7 ໂມງເຊົ້າ ແລ້ວກະນອນພັກປະມານ 10 ໂມງ 11 ໂມງກະອອກມາເຮືອນ ອອກມາເຮືອນກະກິນເຂົ້າໜ້ອຍໜຶ່ງ ແລ້ວກະມາເຮັດນີ້ເລີຍ 1 ໂມງຫາ 5 ໂມງ. ສະຫຼຸບແລ້ວກະປະມານ 4-5 ຊົ່ວໂມງ 3 ມື້ກະປະມານ 10 ກວ່າຊົ່ວໂມງເນາະ ສະຫຼຸບແລ້ວກະປະມານມື້ໜຶ່ງ. <laughs> ຂໍຂອບຄຸນຂອບໃຈອີກຄັ້ງສຳລັບການຫາເຂົ້າມາຮັບຊົມ <laughs> ລີ້ນພັນກັນ ແລະ ການເຂົ້າມາຮັບຊົມໃນຄັ້ງນີ້ເນາະ. ຝາກຕິດຕາມນາງແສນດີເພິ່ນ ວ່າຈະຄອດມື້ໃດ. ມີຄວາມຮູ້ໃໝ່ໆກໍຈະມາແບ່ງປັນເນາະ ໃນການລ້ຽງງົວ. ບ່າວນ້ອຍເລີ່ມຈາກສູນ ຄລິບນີ້ເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ສຳລັບຜູ້ເລີ່ມຕົ້ນໃໝ່ ສຶກສາໄປນຳກັນ.